ผ้ากฐินนี้ จะจำเพาะเจาะจงมาเป็นของรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ คณะสงฆ์ได้ลงมติฉันทานุมัติให้ท่านอธิปัญโยเป็นผู้รับภาระเป็นผู้รู้อธิกรมีบุพกิจบุพกรเป็นต้น ลำดับนี้ท่านก็จะไปฉลองศรัทธาโดยการครองผ้าใหม่ ลำดับนั้นเมื่อมาถึงที่ชุมนุมสงฆ์แล้ว พระเดชพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เป็นประธานสงฆ์ก็จะได้นำอนุโมทนากถา ในช่วงนี้อยากจะทราบยอดเจ้าหน้าที่การเงินของเรายอดสวยไหมเนาะถ้ายอดไม่สวยอาตมาภาพจะพาต่อยอดให้มันสวยงาม การมุงกระเบื้องของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราหลังนี้ใช้มา20 ปีแล้ว นะก็จะได้เป็นสถานที่รองรับกระแสสายทานบรรดาท่านสาธุชนทั้งหลายฉะนั้นฝ่ายการเงินยื่นมาให้อาตมาหน่อย นะยอดไม่สวยเราจะต่อยอดในช่วงที่มีเวลา ใครที่ทำบุญต่อยอดถือว่าจะได้เป็นยอดคนถ้าเป็นชายก็จะเป็นยอดชายเป็นหญิงก็จะเป็นยอดหญิงฉะนั้นกระเป๋าที่ท่านเตรียมมาวันนี้ถ้ายังไม่หมดเทให้หมดนะ ถ้าไม่มีเงินเติมน้ำมันค่อยขอท่านพระอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์กลับก็แล้วกัน เนาะจากนั้นแหวกทางเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของเราเตรียมสลุงเตรียมขันให้บุคคลผู้มีบุญมีปัญญา ได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันต่อยอดกับพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราจากที่เคยเพิ่มพูนเฉลิมโชคลาภก็จะบังเกิดความเป็นสิริสวัสดิ์พัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลต่อไป มีเจ้าหน้าที่เดินไหมเนาะแต่ว่าขอยอดก่อนเนาะ ถ้าไม่รู้ตัวแล้วมันต่อไม่ได้นะ ขอสาธุ เป็นนิทานแหล ให้คุณพ่อแม่ ได้ฟังฉันจะแล อำนวยพรดังๆให้สายศรัทธาทุกท่าน จงเจริญพรท่านทำดี เพื่อพี่น้องชาวไทยทั้งพ้องก็จะสุขีกฐินสามัคคีปีนี้มีน้ ใจดีก็จะมีอนุโมทนา ท่านทั้งหลายที่มาร่วมงานขอให้มีบริวารมากนักหนา เห็น กุ้งพี่ ที่มีมาทั้งนางมัจฉา ที่มาร่วมงานก็สาธุ ยกก่อนอำนวยรอท่านอธิปัญโยลูกท่าสุดสวยแล้วมาโมทนา สาธุท่านผู้เกิดปัญญาเตรียมปัจจัยเถิดนะ เราจะได้ต่อยอดกันท่านเจ้าหน้าที่มีขันหรือเปล่าโยมนั้นเราพร้อมแล้วนะเตรียมภาชนะรับเงินตราเถิดนะ ท่านสาธุชนพุทธบริษัท ทั้งหญิงชายด้านหน้าด้านซ้ายบอกเจ้าหน้าที่เถิดนะ หากประสงค์จะต่อยอดมาแดงแดงแก้วเขียวม่วงนะจ๊ะอาตมาไม่ว่าเลยท่านศรัทธา สาธุชนละที่มีกุศล มารวมเถิดนา สละปัจจัยมีเงินตรา สุขเถิดนาท่านสาธุชนโมทนา กับผลบุญที่ท่านการุณวัดธรรมจักรนี้นา จะมุงกระเบื้อง ศาลาที่เรานั่งหาท่านสาธุชน ให้เวลา5 นาทีตอนนี้หมดไป3 นาทีแล้วนะ เร่งๆเข้าเถิดบุญญาราศีมีราคา ก่อนที่ท่านอธิปัญโยจะมา นั่งรับพรสาธุชน